ครับวันนี้มาเจอผมกับเกม Football City Stars ตอนนี้ก็เริ่มเล่นเกมแล้วครับ แม่งทีมละ3 คน เอ้าคุณรออยู่ตรงไหน
เกมเริ่มแล้ว ลุยเลยชนะแน่
อ๋อ อยู่ปีก ขวา โอ้พระเจ้าทีมผม เข้าไปที่หน้าประตูโอ้โหโดนแย่งแล้วไอ้เหี้ยส่งมาผมหน่อยโอ้เอามาที่ยิงแม่งเข้าไปแล้ว นั่นลูกแรกของผม สุดยอดไหม ใช่เลย แม่งไม่ได้ใช้ skill ด้วย กดมั่วครับเล่นไม่เป็น แม่งส่งลูกมาเตะมาเดี๋ยวผมจะไปแย่ง เฮ้ย ส่งมาหน่อยดิเอาแม่งส่งให้กูเออ แล้วกูจะส่งให้ใคร เอามึงเอาไปเถอะ เออส่งกลับมาทำไมเนี่ย เอาเฮียมึงอย่าแย่งกูเอากูส่งกลับทำไม นี่กูอยู่ที่ประตูเฮ้ยส่งมา เออกูไอ้เฮียเออแม่งเอาอีกแล้วแม่งแย่งของกูนี่ยิงโอ้โห ข้ามคานว่ะ แม่ง ส่งมา นี่กูไปแย่งโอ้โหมึงเรื่องมากนะสไลด์ใส่กูอีก
ๆโดน
โอ้โหมึงยิงแม่งมึงยิงของกูเสมอเสียแล้วไอ้เหี้ย โอ้ เสียดายว่ะ เฮ้ยขอหน่อย ขอลูกเออกูยืนกินเหมาอยู่แล้ว แม่ง กูยิงเลยกูหมั่นไส้ อะไรวะ ส่งมาให้หน่อย นี่อยู่กลาง อยู่กลางเฮ้ย ช่องอะมีเออส่งมา ไอ้เหี้ยแย่งทำไมวะไม่2 ลูก 1
ซัดลูกออก
อ้าวดีนะไม่เข้าแม่ง ส่งมาให้หน่อย ไม่มีใครส่งเนี่ย น้อยใจ เฮ้ยคุณรออยู่นี่ส่งมาเออคุณรอไปเอาเองก็ได้ยิงแม่งปัดได้อีกโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย แม่งกูแย่งกูแย่ง เอ้ยเอ้ยมึงจะล็อกโอ้ย เล่นคีย์บอร์ดเล่นยากชิบหาย เฮ้ย บุกไปเลย กูอยู่หลังแล้ว วิ่งมาหน้าเลยนะ เฮ้ยมันใช้ skill แล้ว โอ้ไม่แม่เจ้าเข้าแน่นอน โอ้โหไม่เข้าเกือบไป เกือบไปแล้วสิ เฮ้ย มันเอาอีกแล้ว skill โอ้พระเจ้าช่วย ปวดตับแม่งเข้าไปแน่ โอ้โห ไม่เข้า โอ้เข้า ทำไมวะ ดูไม่เห็นว่าเข้าเลย เข้าได้ไง โอ้ส่งมาให้คุณโลแล้ว คุณโลจะเลี้ยงไป เฮ้ย มึงตัด แม่งตัดบอลกูอีก ไม่เปิดโอกาสให้คุณโลยิงเลย แม่ง
ยิง
ยิงลูกพี่ เข้าไหมเข้าแม่งโชว์ท่าอีก
เรียบร้อยครับ
โอ้โห มึงรอตายดำปืดเลย
โอเคเลยเพื่อน ดีแล้ว เก่งเวอร์นะนายเนี่ย
โอ้ยิงได้สวย
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
ใช้ skill นะ
ตั้งรับไว้
โอ้พระเจ้าช่วยเสมอ2-2เหลืออีก37 วินาที โอ้ไม่นะ เอาทำไมมันแย่งบอลไม่ได้ ผมอยู่นี่ ส่งมาหน่อย โอ้ไม่นะ ส่งมาหน่อย ส่งมา เออทะลุช่องแล้ว เหลือเราสองคน ส่งไม่ส่ง
ชุด
มึงยิงเอง แม่งไม่เข้า ส่งมาดิ เออ กูยิงแล้วนะ เอาเฮียติด เอาเหลือ5 วิ แม่ง เฮ้ย เสมอสินะเกมนี้
เสมอแบบเฉียดฉิว
เฮ้ย
น่าเสียดาย
เซ็งว่ะวัยรุ่นเซ็งเลย นี่เสมอ บอกด้วยเสมอ ส่งบอลพลาดด้วย โอ้โห ขายกูซะงั้น เฮ้ย สำหรับมือใหม่หัดเล่นก็เท่านี้แหละครับ